One, two, three, come on!
พี่น้องตอนนี้ก็เลี้ยงไก่ค่ะซื้อไก่มาใหม่ไก่พันไข่ค่ะกินอาหารอินทรีย์บ่เป็นค่ะเขากินแต่หัวอาหารอยู่น้ำเจ้าของเก่าเพิ่น แต่ซื้อมาเมื่อคืนนี่ก็ มาเฮ็ดหัวอาหารให้นี่ให้เขากินไอ้งาอิสราเอลกับหยวกกล้วยพี่น้องฝึกเขาให้กินค่ะกินเป็นแล้วล่ะ เขาที่ได้สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ฟาร์มกรุณาฟาร์มก็อยู่กาญจนบุรีเด้อค่ะอยู่ศรีสวัสดิ์นี่ล่ะกำลังเลี้ยงอยู่ นี่กำลังฝึกให้เขากินอาหารอินทรีย์ค่ะแบบปลอดสาร ฟาร์มนี่สิบ่ใส่วัคซีนเด้อค่ะสิบ่ใส่ยา สิใส่เอ่อ อันแอลกอฮอล์ไอ้เคี้ยกอฮอล์น่ะเขาภาคกลางเพิ่นเอิ้นว่าบอระเพ็ดอืมแล้วก็อันฟ้าทลายโจรขมๆนั่นเอามาตำตำแล้วก็คลุกอาหารให้ไก่เพิ่นจะบ่เป็นหวัดค่ะ อันนี้เอามาใหม่เพิ่นก็หนาหนาซีดๆยังบ่ทันสมบูรณ์ค่ะ อีกเดือนนึงเพิ่นก็สิหนาแดงขึ้นเพราะว่าเคยเลี้ยงค่ะเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ ฟาร์มอื่นตายห่าได้พี่น้องกรุณาฟาร์มเลี้ยงไก่บ่เคยตายห่าค่ะอ้วนตุ๊ปุ๊ปี้ปี้กระต่ายค่ะอ้วนขาวจุนบุญกินทีน เลี้ยงแบบอินทรีย์ค่ะบ่ฉีดยาวัคซีนจักอย่าง อันนั่นก็กระต่ายป่าค่ะเพิ่งผสมได้นั่นอยู่ข้างไก่เนี่ยค่ะพี่น้อง นี่สีดำนี่
ตอนนี้ประมาณสองเดือนกว่า
ไอ้ใจแอนผสมกระต่ายป่าค่ะเนี่ยใจแอนแท้ผสมกระต่ายป่าเพิ่งจะขยายพันธุ์ได้หกโตพี่น้องถ้าสนใจจะติดต่อสอบถามมาเด้อจะสิขายให้อยู่ดอกแบ่งปันกันค่ะ
รับกันแล้วนะเนี่ย เนี่ย
เออนี่อันนี้คือลูกกระต่ายป่าอันนี้ลุงย้นค่ะถือลูกกระต่ายป่าอยู่นี่พี่น้องนี่กระต่ายป่ากระต่ายหมอเนี่ยเพิ่งเพาะได้หกโตค่ะแข็งแห้งหลายกระต่ายป่าแท้
นี่ตัวนี้สวยปะเนี่ย
น่ะ นั่นละงามนั่นตัวดำนั่นก็แม่นค่ะแข็งแห้ง จะปล่อยไว้น้ำไก่ค่ะพี่น้องให้เขาแล่นเล่นบ่ขังค่ะเป็นอิสระเสรี กรุณาฟาร์มเลี้ยงแบบธรรมชาติ
กินได้ตัวนั้นตัวเล็กมากมันไม่ยอมกินนม
จะท้ายภูเขาไอ้เพิ่นเบิ่งไม่รู้คุณภูเขาล้อมรอบฟาร์มเฮานั่นมาเที่ยวได้เด้อเด้อพี่น้อง
ก็ระวังเหยียบเด้อมานี่
อันนี้กะคุณลุงยนต์นี่เรามาเยี่ยมฟาร์มนี่ เรามาเบิ่งการเลี้ยงไก่ ลุงยนต์สุดรอแห่งหัวสะพานหมู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
อืม
จะไปชมเชยเยอะสิ
คนขยันค่ะ เพิ่นมักปลูกหญ้าปลูกหยังเต็มค่ะบ้านนี่เพิ่นมักแจกแบ่งปันพี่น้อง อะไรบ่มีเพิ่นก็แบ่งมาเลยล่ะเพิ่นใจดีลุงยนต์น่ะ ใจดีบ่ขี้ที่ดอกคนหัวสะพานมีแต่คนใจดีๆเด้อพี่น้อง ก็ติดตามได้ถ้าผ่านมาทั้งสีสวัสดิ์ก็แวะเที่ยวนะค่ะมีน้ำมีทาให้กิน อืมมีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยจั๊บเดี๋ยวเบิดที่มีออนลาบกระต่ายต้อนรับคุณเด้อพี่น้อง เออแต่ขากินเองแล้วหอยพวกขาได้หอยเลี้ยงหอยพวกขาปะ อืมบ่มักถ่า
ดูไก่มาแย่งกินแล้วดู
อ่า กะ กะบ่มีหยังหลายดอกก็แนะนำซ้ำนี่ล่ะกรุณาฟาร์มอะค่ะแนะนำการปรุงอาหารให้ไก่ไข่ ถ้าเขาไปเลี้ยงหัวอาหารนี่มันสิเปลืองเงินได้พี่น้องเอาวัตถุดิบเขาในไร่ในสวนที่ปลูกไว้น่ะเป็นข้าวโพดข้าวเปลือกหญ้าอิสราเอลหยวกกล้วย เดี๋ยวมื้อเที่ยงที่ท้ายคลิปเอ่อ
ลุงมันสนไหมลุง
บักเดือปลาเด้อพี่น้องเอามาให้ไก่เป็นมื้อเที่ยงเป็นอาหารว่างของเขานี่คืออาหารหนักค่ะพี่น้อง
ปีนขึ้นไปหาเขาหนึ่ง
เอามื้อนี้ก็ทำนี่ก่อนเด้อค่ะติดตามเด้อฟาร์มกรุณาก็มีเบอร์โทรติดต่อได้ทุกเวลาค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง
ลงมาดูตรงสิ ใหญ่มากเลยดุ